เบิ่งวิธีการพี่น้อง เอ้ย วิธีการ วิธีการ เอาวัชพืชออกจากลำน้ำ เบ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งท่าจก เบิ่งรถแล่นบาดที่นี่ บึ้ม บึ้มไป โอ้ เอ้ย นี่แหละความสามารถของการทำการทำงาน ของคนเฮามันบ่คือกันเด้ ความสามารถ เบิ่งดู รถแหม นี่แหละวิธีการ การทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย ผู้ข้ามาพ้อมาเห็นก็เลยให้เบิ่งนำกันเด้อ โอ้ย นกก็บินหลายหลาย เทิงนกบาดที่นี่ เอา เบิ่ง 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 เบิ่งรถลอยน้ำ แล้วก็รถทำความสะอาด อันนี้เป็นแมคโคร แมคโคร แมคโคร พุ้นไหม ลอยน้ำไปอยู่พุ้นไหม พวกอยู่ไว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 ไปอยู่พุ้น เขาเจ้าก็จะเอาขึ้นมากองไว้นี่ละ นี่พี่น้อง กองอยู่นำฝั่งนี่ละ พุ้นน่ะ เขาเจ้าอยู่ยู้มาได้บัดนี้ ยู้มาเข้าฝั่งแล้วก็ค่อยจะตักขึ้น เขาเจ้าก็จะเอามาแบบนี้ล่ะพี่น้อง วิธีการของเขาเจ้า เบ้ย ออนซอน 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 กับการทำงานของเครื่องจักรขนาดใหญ่ อยู่กลางน้ำ พู้นน่ะ ก้อนบักใหญ่บาดที่นี่ รถเพิ่นมาส่งของพี่น้อง เสียงแตรดัง ดันเข้ามาบ่เนี่ย เบิ่งดู เพิ่นดันเข้ามา เพิ่นดันซอยกันไหม รถสองคันนะ ดันเข้ามา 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 บาดที่นี่ สิมาจกขึ้นพี้เทิงพี้ละ อยู่รอๆ คูหม่องยืนอยู่พี้ละพี่น้อง ฮ้านสะดุ้งเขาเจ้าก็กองอ้อเยาะอยู่นี่ล่ะนี่ มันใช้หยังบ่ได้แล้ว มันใช้ประโยชน์บ่ได้แล้ว ก็ต้องเอาขึ้น เฮ็ดใหม่บาดนี้ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ โอ้ย ยอม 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 ยอมเครื่องจักร ยอมหัวสมองคนนี่แหล้ว ผู้ข้าว่า เก่งอีหลีวะ อุ้ย นกก็หลายหลาย มาจอบกินปลา พี่น้องเอ้ย มาจอบกินปลา นกก็หลาย พวด ขาว ขาวอักลากอยู่ โอ้ น่ะ เอา ผู้ข้าบ่ให้เบิ่งโดนดอกเด้อ คลิปนี้ ผู้ข้าสิฟ้าว ฟ้าวไปไสล่ะบ่ติ ผู้ข้าสิฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน สวยแล้ว สวยแล้วมื้อนี้ เอาบรรยากาศการทำความสะอาดหนองน้ำมาฝากมาต้อน ด้วยรถขนาดใหญ่ลอยน้ำอยู่กลางน้ำ กำลังตอมวัชพืชเข้ามา แล้วก็จะได้โจก จะได้ยกขึ้นมาพี้ละ ทางคูพี้ละ หม่องผู้ข้ายืนอยู่พี้ละนะครับ อ่ะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ บ่ให้เบิ่งโดนดอก ให้เบิ่งรถ ให้เบิ่งรถ รถแมคโครทำความสะอาดเด้อ อ่ะ คลิปนี้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ บ่ให้เบิ่งโดนดอก ผู้ข้าสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ